ครัวซองชิ้นนี้นะคะทำจากเนยฝรั่งเศสเบลเยียมอิตาลีสามสัญชาติไปเลยค่ะคุณนาย
ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นนี้แปดร้อยบาทค่ะ
ฮะแปดร้อยเลยเหรอ ขายแพงเกินไปหรือเปล่า
เห็นไหมล่ะว่าฉันอะถ่ายคลิปกล้องวงจรปิดไว้อยู่ วิวเยอะแน่ถ้าไม่อยากให้ฉันเอาคลิปนี้ไปลงก็จ่ายเงินมา
คุณไม่ต้องจ่ายนะคะ
เฮ้ย โหทุกคนดูนี่สิคะมีคนเอารองเท้ามารอต่อคิวซื้อครัวซองที่ร้านฉันเยอะมากดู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 นี่สิคะอุ้ย ลาบูบูก็มีค่ะ โห นี่ขนาดร้านยังไม่เปิดนะคะเนี่ยยังมีคนถอดรองเท้ามารอต่อคิวซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยคิวยาวมากเลยค่ะ ยาวไปถึงตรงนู้นนะเห็นไหมน่ะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าต้องรีบมาหน้าร้านกันแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อไม่ทันค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเนี่ยขอตัวไปเปิดร้านก่อนนะคะคุณลูกค้า ร้านเนี่ยอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งมาซื้อกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย ถ้าใครเห็นคลิปเนี่ย ก็ต้องแห่มาซื้อกันแน่นอน ครัวซองไหมจ๊ะครัวซองอย่างดีเกรดพรีเมียมเลยนะจ๊ะชิมก่อนได้นะจ๊ะ ชิมก่อนได้จ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชิมฟรีค่ะลองชิมดูก่อนอร่อยนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ฉันไม่คิดเงินหรอก
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะฉันเกรงใจอะค่ะ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกอ่ะให้ชิมทั้งชิ้นเลย
งั้นก็ได้ค่ะ
ครัวซองร้านฉันเนี่ยใช้เนยอย่างดีเป็นเนยฝรั่งเศส แป้งเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็นุ่มละลายในปากเลยเป็นไงจ๊ะอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าอร่อยเนี่ยซื้อสักชิ้นสิจ๊ะ
โหร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย
เออ
ยังไม่เอาดีกว่าค่ะฉันสู้ราคาไม่ไหวอะค่ะ
เอ้าทำไมล่ะแพงไปเหรอแต่วัตถุดิบของร้านฉันเนี่ยฉันใช้เกรดพรีเมียมอย่างดีทุกอย่างเลยนะ
มันราคาสูงไปจริงๆอะค่ะฉันสู้ราคาไม่ไหวเลยอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ชิมขอตัวก่อนนะคะ
โห ให้กินฟรีไปตั้งชิ้นหนึ่ง ยังไม่คิดจะซื้ออีก แกคิดเหรอว่าฉันจะให้แกกินฟรีๆ ฉันจะโหลดภาพจากคลิปกล้องวงจรปิดเอาไปแฉแกลงโซเชียลเลยคอยดู
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันคลิปฉันนี่ ใครเอาคลิปฉันไปลงอ่ะ นี่มันร้านครัวซองเมื่อวานนี่ โห คนรุมด่าฉันเต็มเลยอ่ะ แค่ชิมแล้วไม่ซื้อเนี่ยนะ ผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ นี่โกหกกันเนี่ยเนี่ยครัวซองเนี้ยมันไม่เห็นละลายในปากเลย
คุณลูกค้าซื้อชิ้นไหนไปเหรอคะ
ก็นี่ไงเนี่ยที่วางอยู่เนี่ย พูดนักพูดหนาว่าใช้ของดีพรีเมียมแต่พอกินเข้าไปเนี่ยรสชาติก็งั้นๆแหละไม่เห็นอร่อยเลิศเหมือนที่พูดตอนขายเลย
สงสัยจะซื้อชิ้นละร้อยแปดสิบไปหรือเปล่าคะแบบนั้นน่ะแป้งมันไม่เหมือนกันค่ะมันไม่ได้พรีเมียมถ้าอยากได้แบบพรีเมียมเนี่ยก็ต้องซื้อชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ ซื้อชิ้นละสามร้อยไปไหมคะ
โอ้โห นี่ยังยัดเยียดให้ซื้อชิ้นละสามร้อยอีกเหรอ ฉันไม่ซื้อหรอกฉันไม่กินกินไม่ลงแพงก็แพงราคาแพงแบบเนี้ยไปซื้อกินในห้างดีกว่า
คุณลูกค้าคะพูดอะไรเนี่ยช่วยระวังคำพูดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ฉันตั้งกล้องวงจรปิดไว้อยู่ ถ้าคุณยังพูดอะไรให้ฉันเสียหายเนี่ยฉันสามารถเอาคลิปเนี่ยไปลงโซเชียลได้เลยนะคะ เอาไงดีล่ะคะถ้ายังพูดไม่หยุดแบบเนี้ย เชิญออกสถานไปไหมคะยังทันนะเชิญค่ะ
แหม คุณจะเอาคลิปที่ทะเลาะกับลูกค้าคนเมื่อกี้ไปตัดลงโซเชียลแล้วให้ทัวร์มาลงเหมือนที่ฉันโดนเหรอคะ คลิปฉันที่คุณเอาไปลงโซเชียลเนี่ย มีแต่คนมาด่าฉันทั้งนั้นเลย คลิปยอดคนดูเป็นล้านๆฉันเสียหายนะคะรู้ไหม
ก็ที่คนดูเขาด่าคุณอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะออกความคิดเห็นหรือเปล่าคะแล้วฉันผิดอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะฉันเนี่ยก็ถ่ายคลิปของฉันทุกวันถ่ายลูกค้าทุกคนอยู่แล้ว คนอื่นเขาไม่เห็นจะเดือดร้อนเลยนี่มีแต่คุณนั่นแหละที่เดือดร้อน และถ้าคุณยังโวยวายอย่างนี้เนี่ยฉันถ่ายคลิปกล้องวงจรปิดไว้อยู่เห็นไหม ถ้าคุณยังวุ่นวายแบบเนี้ยฉันจะเอาคลิปคุณไปลงโซเชียลอีก ออกไปได้แล้วไปฉันจะขายของไปออกไป ไปสิ สวัสดีค่ะคุณนายฉันจำได้ว่าวันนี้คุณนายจะมาที่ตลาดฉันเนี่ยเลยเตรียมครัวซองพรีเมียมไว้ให้คุณนายค่ะ
เอาสิ ฉันเห็นว่าร้านเนี้ยกำลังเป็นกระแสอยู่ คลิปที่มีคนเอารองเท้ามาต่อคิวเยอะๆอะคิวยาวมาก
ใช่ค่ะร้านนั่นเลยค่ะร้านของฉันเองปกติแล้วเนี่ยคิวก็ยาวแบบนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวฉันให้ชิมค่ะ นี่ค่ะคุณนาย ครัวซองชิ้นนี้นะคะทำจากเนยฝรั่งเศสเบลเยียมอิตาลีสามสัญชาติไปเลยค่ะคุณนายเวลาทานไปแล้วเนี่ยจะนุ่มละลายในปาก อยากให้คุณนายลองชิมค่ะฉันให้ชิมฟรีค่ะ
หืม อร่อยมาก แป้งข้างนอกนุ่ม หอมเนยหน่อยๆ ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นนี้แปดร้อยบาทค่ะ
ฮะ แปดร้อยเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ชิ้นแค่นี้ราคาตั้งแปดร้อยขายแพงเกินไปหรือเปล่า
ว้ายตายแล้ว แพงเพิงอะไรกันคะไม่แพงหรอกค่ะถ้าเทียบกับวัตถุดิบข้างในเนี้ยไม่แพงเลย
นี่ ฉันไปต่างประเทศมา กินครัวซองมาหลายร้าน ฉันไม่เคยเจอครัวซองที่แพงขนาดนี้เลยนะ แล้วครัวซองที่ฉันกินที่ต่างประเทศอ่ะ อร่อยกว่านี้ตั้งเยอะ ไม่ได้แพงแบบนี้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จ่ายเงินมาค่ะคุณกินไปแล้วเนี่ย ดูสิเนี่ย มันเหลืออยู่ชิ้นเดียว
เดี๋ยวนะ ทำไมฉันต้องจ่ายตังค์ด้วย ก็คุณเป็นคนบอกให้ฉันชิมฟรีอ่ะ นี่ ฉันไม่ได้ว่านะ แต่ร้านก็ขายอยู่ที่ตลาด แพ็กเกจก็เป็นกล่องกระดาษ แถมป้ายก็ปริ้นเป็นกระดาษ เอ สี่ มาอีก จะให้ฉันมั่นใจได้ไง ว่าครัวซองเนี่ยใช้เนยพรีเมียมจริง ฉันว่ามันไม่คุ้มค่าที่ฉันต้องมาจ่ายแปดร้อยเพื่อครัวซองชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ
อ้าวคุณนาย เห็นไหมล่ะว่าฉันอะถ่ายคลิปกล้องวงจรปิดไว้อยู่ ฉันจะเอาคลิปเนี่ยไปลงในโซเชียล รับรองเลยคนดูเยอะแน่อุ๊ย ยิ่งคนรวยๆแบบนี้เนี่ยนะคนดูยิ่งชอบ ถ้าไม่อยากให้ฉันเอาคลิปนี้ไปประจานคุณเนี่ย ก็จ่ายเงินมา
คุณไม่ต้องจ่ายนะคะ ฉันถ่ายคลิปไปหมดแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่คุณแอบถ่ายคลิปฉันเหรอ
ใช่ ทำไมจะถ่ายไม่ได้ล่ะ ที่คุณเนี่ยยังถ่ายลูกค้าคนอื่นได้เลย พอลูกค้าเขาไม่พอใจ คุณก็จะเอาคลิปเขาไปโพสต์ลงโซเชียลให้ทัวร์มาลง คราวนี้แหละ ฉันจะลงคลิปคุณบ้าง ลูกค้าคนอื่นเนี่ยเขาก็จะได้รู้ไง ว่าแม่ค้าร้านนี้เนี่ยนิสัยยังไง ต่อไปเนี้ยก็คงไม่มีลูกค้ามาซื้อครัวซองร้านคุณแล้วแหละ เออ จริงๆร้านคุณเนี่ย มันก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้วนี่ เพราะว่าไอ้คลิปที่ทำเป็นเหมือนว่าเอารองเท้ามาต่อคิวหน้าร้านเนี่ย คุณก็เป็นคนจัดฉากเองทั้งนั้น จริงๆก็เป็นคุณเองนั่นแหละ ที่เอารองเท้ามาวางเอง นี่ไง มีคนโพสต์คลิปแฉคุณแล้วเนี่ย ดูสิ ดูสิคะ
โห ขนาดคลิปต่อคิวยังจัดฉากขึ้นมา งั้นครัวซองที่เอามาขายก็เชื่อไม่ได้แล้วแหละว่าใช้เนยจากต่างประเทศ ฉันไม่น่าเสียเวลามาร้านนี้เลย
นี่ คุณรอความเห็นจากคลิปที่ฉันโพสต์ได้เลย รอเลยนะ รอเลย